เอาไว้เธอต้องเฮ็ดเธอต้องเฮ็ดมือเฮ็ดทา
ก็ต้องแบบเหมือนฮออะไรเขามาแบบว่าให้เฮาตูน้อยให้เฮา
เป็นตัวน้อยเออ
ให้เฮาใส่เสือใส่เอสเอสอะนะเขาก็อีแน่เด้อจ้ามีผู้นางมาจ้าก็อีตัวเขาก็อีแน่จ้า
อ่า
อุ้ยติดอะไรสิไหมอุ้ยติดติดลากสร้อยหนูนะจ้า
อ่า เอาเฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดหยังให้มันต้องเป็นระบบต้องมีหนึ่งสองสามไป
ขอเก้าอี้นะจ้า
อ๋อ
ตอนนี้มีคนนั่งมาจ้า
อุ้ยพี่เก๋เนี่ย
หวีมาขอขอได้แท้ไม่ผ่านไม่ผ่านดูแม่ ขอเก้าอี้นะเด้อจ้า
อ๋อ
เก้าอี้ตัวนี้มีผู้นางมาจ้า
อ๋อ
ลาคอต้องใส่คำว่าลา
บูมเขาขอเก้าอี้อ่ะ
ลาคอได้เด้อจ้า
อ๋อ
ลาคอ
เอาสมมติสมมติอันนี้เอาบูมก็ต้องให้เอานี่คือโอเคเอาบูมเอาให้เชิญครับเชิญครับ
เออบูมบูมให้เอาไปเล่นกับผู้สาว
ดันซอยหลานะจ้าดันซอยหลา
ลาตัวน้อยบ่
ถ้าเกิดได้
แม่นเพราะว่าเขาลากว่าไหวดิแม่เก้าอี้มันตู่ใหญ่เขาก็ต้องให้ผู้ชายที่แข็งแรง
เออ เออ ขันอยากกินน้ำครับผู้ชายในบ้าน
มีน้ำดื่มมาจ้า อยากดื่มน้ำ
แม่เขาสิว่า
ไม่อยากคือคงหัวปวด
มึงมีปัญญาซื้อกินติเขาสิว่า
คันเขาบอกว่าว่ามีปัญญาซื้อกินกับ มีอยู่จ้า อยู่บ้านหน้าแปดร้อยลายอยู่
อ่า
เกทำมันไปเลย
เออ
ใต้มันตายอย่างเงิน
เอาสมมติมาสมมติมาบักบักนี่สมมติมาบักบักนี่
เจะของ อืม อยู่บ้านแบบ
อ๋อ
ผู้ชายขี่ใส่ผู้ชายแถมท้องเลยใส่เถิดอยู่บ้านเขาแบบบ่มีเงินซอยใส่เงินเกลือไก่เอาเงินเอาเงินเหรียญเกลือไก่แม่จะของเงินเหรียญสิบเกลือไก่
โอ้คือด้วย
งัวกับว่ากินยาได้กินแบ่งเศร้า
อ๋อ
โอ้ แม่อายุจักปี
อ่าอายุสิบสี่สิบห้า
บอแม่บอกดีๆดูจริงจัง
สามสิบสามสิบสาม
โอ๊ยชุบเป็นอย่าง
กูซื้อเลขวันนี้แม่
ชุบเป็นอย่างอะ
ภาษาทำสีเลยนะ
บอน่าเกิดพศสามสี่เกิดรุ่นนี้แม่ปีหนึ่ง
โอ้
นั่งตกสามสามพอดีปีนี้แม่ตกสามสี่
ย่างย่างย่าง
ย่างอย่างเอาขึ้นไปย่างไฟนี่บอ
ย่างสับอันนั้นจี
โอ้โห
เป็นแม่คนแหละกับบรูเรื่องบรูภาษา
โอ้ย
เจอเลยชอบมาก
บอแล้วคือเด้แล้วคืออีแม่ก็คืออีกผู้หนึ่งคือไผหูบอ
แม่นบอพอ
อีกผู้หนึ่งคือไผหูบอตาแล้วคือไผหูบอ
ไหนไหม
คือยายไข่มุก
ใครหมูเนาะ
ที่เราตายไปแล้วนั่น
แน่ใจแล้วเหรอ แล้วเจ้าเจ้าของสากีก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะ
บอกเจ้าคือตะพูตายแล้วเนาะ
แมน แมนค่ะ
จังว่าแม่ยัง
จะว่าเรายั่ง
อยากตายบ่คะอยากตายบ่
อ้วนเลย
สักวักบอก
ต้องเฮ็ดเด้ว่าต้องเฮ็ดอีแม่เฮ็ดไหนก่อน
ฉันเป็นคนกลางกว้างขวางเด้อที่บอกให้
พี่เด พี่เดต้องทำพี่เดพี่เดต้องทำแบบนี้ด้วย
แม่ต้องให้แหวะมึง
เฮ็ดแบบไหน
เอ้ยเดี๋ยวที่แตกแล้ว
เอาคนใหม่อีฮัทอีฮัทคนใหม่เฮ็ดไหนก่อน
ฮะ
ใช่แม่เด
เราเห็นได้ทุกอย่าง
แม่ แม่ใครก็ซื้อน้ำไปกินดิ
ตบนะคะอย่ามาอ้างเขาดัดแชวแล้วงามเด้อไม่ได้สวยเด้อผิว
ก็บ่ละ
มามือแรก
ขาว
อุ้ยมามือแรกสวยครับน้องเขาได้ให้เฮ็ดสัญญาเลย
เฮ็ดละตีเอาว่าแม่นจุด ซื้อเอาขนมมาแม่นมันมันมาแจกขนมว่าแม่นบอก ตายห้าตายโหงตายไปใช้กับว่าได้บัดนี้ ซื้อเรามากินดู
มาเลยเหรอแม่
ฮะ
อีฮอตเลี้ยงเจ้า
โอ้ย คนสวย ลูกสาวแม่
อุ้ย ไม่อยากขึ้นเห็ดหู
เอาผู้ยิ่งเนาะ
ผมยาว
ผมยาวไง
สิมาห้องกูโกกากาคือลูกบ่ได้ดิ ลูกต้องเรียนมารยาทใหม่
อ๋อ
แม่เวลาเขายางผ่านผู้ชายจังสิหนูหนูก็ต้องแบบทำผู้ชายนั่งนี่
อ่ามามามา
เอาผู้ชายผู้ชาย
ก้มลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
แม่ก้มลงก้มลงค่ะก้มลงแม่
เอามึงว่าเฮียพี่ยังใส่
อีนี่คือคือผีกองก้อยเห็ด
ก็ยังว่าความงามของคนเฮามันแตกต่างกัน ผู้เฮ็ดคือผู้เฮ็ดบ่คือ
เออเจ้าเห็นคือเจ้าเห็นเจ้าไปใบใบมากันนะ
แม่นจังสิบ่งามมันก็เฮ็ดจะบ่คือ
เออ
เพราะว่าเฮาเรียนคุณสตรีไทยมาก่อนพอเฮาเรียนเฮาจบเฮาจบสูงเฮากับีไปจังซี่
เออเขาเรียนมารยาทกินกุลสตร
มืดนี่จังซี่
เออ
อ๋อ มือนี่พ่อ
ปิดเอิกไว้นมเฮามันสิเหียลงเอิกหน้าตาผู้ชายเฮาอัดไป
เออ
ไป
จังซี่
ก้าวขานี่พ่อ
อีกอันหนึงรูปดากไว้
อ๋อ
จังซี่มันก็หันออกเขา
อ่า
เข้าใจดีบ่โอ๊ยเป็นยังกับบ่คือผ่าน
เอาศูนย์แล้วมีระบบบัตรเนี่ย
โทรแจ้งตำรวจจับอีนี่ก่อน สอนว่าจือ
คือเขาของมาแทนกันก็ไปมีแห้งนึงแห้งคือเด้แต่แดดแต่แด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 
หมอหมอ
โอ้ยเนี่ยแม่ต้องบอกอีดีเลยมา
ฉันเป็น ฉันเป็นไรอ่านคอมเมนต์เจ็ดแปดร้อยเขาถาม นอนห้องเดียวกับแมรี่ไหม
มาย่างไปไม่เปิดห้องว่างไหนก่อน
ย่างไปไปอัน อุ้ย
เห็นเปิดไฟไปเห็นมา
ห้องนี้ว่างตีฉันว่าอ่ะนั่งเหรอวะห้องเพิ่นฉันก็เลยเรียกมึงเลยว่าอ๋อห้องสามซะ ห้องสามอู้ห้องสามไปเลยฉันป้าทุกคนขี้ลูกบู
อีเม่ต้องละเนี่ยนะนะ
ไม่โอ้ยไม่ได้มาแทนทีเด้อกูมาต่างหากตอนมึงอยู่เขากระเสียบกูมาอยู่มีแต่ว่ากูมาต่างหากเด้อกูไม่ได้มาแทนไผเด้อสิมันเหยียบนะออกนะเออกูอ่านมันดีนะคะ
ให้เอาไปก่อน
จากขันมันสิมาสูตรจะสูตรมันก่อนมึงจะเก่งเด้อมี่
แม่อย่าเข้าห้องน้ำพ่อหนูหนูไม่ตกใจ
เป็นหยัง
เรียก
โอ๊ยตัวไก่หลอนเนี่ยกระโจกหันยิงหลอนว่าสวยปะนั่น
ไม่หยังก่อนแห้งแห้งๆบ่
หนูบอกว่าแม่แม่หนูเถียงเลยได้แม่แต่แม่หนูเถียง
ก็เถียง
แห้งไปแม่บ่
โอ้ย
ตายยังหมาเลยตายยังหมาเลย
หล่อนแม่หล่อนดีหล่อนอยู่นั่นน่ะคือแม่คนที่สองฉันแม่คนแรก
เออเพิ่งพัดภาคจากกันบอก
เธอจำไว้เลยเธอลงสคริปต์ใหม่ใน memory สมองไว้เลยว่า ออกมาพร้อมมะเขือ ออกมาพร้อมในบะเขือ
ก็เลยเตี้ยจังซี่
แมนพอฉันแบบฉันไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าเบ้งออกบ่
ฉันไอซื้อๆไม่ได้ตั้งใจ
แม่แม่เมื่อนั้นจะกินข้าวช่ำมิ่งบ่
กินกินกินสมมันบ่ออก
อีทอก
ตอนแรกกินสมบ่ออก
เออ
ฉันก็เลยกินอันนี้
เออ ข้าวชามมิ่ง
ดีท็อกผ้าสบิง
แมนผ้าซามิง
เออ
ฉันก็เลยไอโอ้หนึ่งจะไหนจะพูดออกอ่ะลูกฉันตัวดีจังละฉันก็เลย
โอ้ ย
ฉันก็เลย
แม่
เอาไม้ตะเกียบหยิบจังสิไปล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็มาตากแดดไว้ไงมากก็เลยเป็นจังสีมาหูจักความเลยเด้อหูจักการว่าลูกฉันบ่ค่อยหูจักความมันตากแดดโดนโทษมันเงาแดด
แม่แม่คือแหล่หนูคือขาวอยู่สัตว์
ก็ฉันแม่ไปยืนเป้าไง
อ๋อ
ไปยืนกลางพุ่มให้หนูไงลูก
แม่อยู่ไฟแม่อยู่ไฟ
แม่อยู่ไฟ
แม่อยู่ไฟเออ
อ๋อ ไปยืนกลางก็ไม่รู้
แต่ว่าบ่อยากอยู่ไฟคือเมลี่เด้อันมันอยู่ถาวรฉันอยู่
อันนั้นกีอันนั้นกี
เออ ฉันก็อยู่ถาวรคือมันเลย
ไปยังไงกับท่านเบิร์ดเนาะแม่เนาะเจ้า
เดี๋ยวหาตำรวจจับฉันนี่ก่อน
ฉันนี่หน่อยบอก
โอ้ยอย่าเข้าห้องน้ำพ่อ
แจ้งตำรวจ
ว่าเออตะมองสิไปเนาะใจ
รู้กันแล้วกันแล้วนุสิตื่น
ชอบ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 ท่าสไลด์โทรศัพท์มากเลยแม่
มันคือเอียงกันเลย
ใจแม่เวลาถ่ายคลิปเอาแต่เวลาเราถ่ายคลิป
อุ้ย
แต่จะสีไทยเงี้ยกระดอกกระเดียแล้วเนาะ
ดีแล้วฉันทายปกติทายเข้าไป
สนี่เมาสนี่เมาดาสนี่แน่สนี่เมาดาสนี่แน่
โอนอวด
บอกเลย
อย่ามาซี่ฉันนะ
ตายจริง
เออ
นี่ฉันนะฉันซี่คืนนะ
เออ
พี่ฉันเลยฉันกลัวฟ้าผ่า
ปฏิโท อะไรวะ
เล็บผมนี่
อย่าให้ฉันได้พูดไทยนะ
เออ
เออ
นางลูกสาวลูกสาวน่ะกระเทยหน่อยหลานข่อยฮัดให้มันเป็นแน่
โอ้ยหน้าเกลียดเป่งเลย
เวลาแอบผู้ชายฮัดให้มันเร็ว
ลูก หนูเป็นกระเทยเกิดไปหนูต้องเบิ่งกระเทยรุ่นปูรุ่นหยังไป
เอาแอบก็ยังว่าเมากับอีกคือบางหันสอนกันนะสอนให้แน่
เขาเป็นกระเทยหน่อยเกิดมา
มาอีมากมาเฮ็ดเร็ว
แต่พอก็ต้องหาเฮ็ดไปแม่สิสิได้เรื่องเขาเป็นผู้ยิ่งมีหนวดเขาก็เป็นผู้ยิ่งได้
เออ
เข้าใจบ่น่าหยิบน้ำหยิบหยังเขาก็นี่มือกับค่อยๆไปนี่มือนี่เขาเอานิ้วนี่ไปก่อน แต่เบิ่งก่อนอุ้ยน้ำเย็นจัง
ๆเอากันไหนอีมากเร็วๆ
โอ้ยมันว่าคอยยังแอบเสียงว่าเป็น
เออบ่แอบก็ได้น้ำเย็นจังเอาไป
ว่าภาษารู้เป็นไปนี่ ว่าว่าเป็นโอ้ย
เติมน้ำแข็งใส่ได้ถูก
ภาษาราชการกระเทยเด้อค่ะเนี่ย
เอามาเห็ดเร็วๆจับน้ำเร็วๆน้ำเย็นจัง
โอ้ยบ่เป็น
เอาเห็ดสักก่อน
เฮ็ดไม่เป็นก็ต้องเฮ็ดอ๋อบ่ได้หมกบ่ได้ใจซุ่มมาน้ำกะซุ่มออกมาพร้อมในบักเขียมันคือบ่ได้หมกบ่ได้ใจแท้
บ่แม่นออกว่าพร้อมกันได้นี่บ่แม่
พร้อมกันอีนี่มาพร้อมในบักพริกกับมื่อน่ะกินตามบักกล้วยแต่นี่อีนี่ออกมื่อน่ะกินเล่นบักเขียอีนี่ออกโทษแจ้งตำรวจอีกก่อนแซง
แม่นะแม่ก็บ่ได้งามนะแม่คือได้แฟนหรอ
เอา
เธอ เธอรู้ไหมว่ากว่าฉันจะได้แฟนมาฉันหมดกับพระไปเท่าไหร่
เอาคือหมดก็พระ
เสียงว่าสัน พระสวดให้ดิไปเฮ็ดนั่นไหม
อยาเด้อมื้อนี้ฉันนั่งถามเราอยู่
ถามไว้อย่าง
บอกไทยแกมเล่าหอมมา เป็นหยังคือคบกันกับเจ้า
คนเขาอ่ะไม่เขาไม่ต้องจำเป็นต้องคบคนสวยหรอก
โอ้แสดงว่าเราสวยใช่ไหม
เออ
สวยแต่ไม่ได้สวยมากไง ในชีวิตประจำวันอาจจะไม่ได้สวยมากอะไรนักหนา แต่ฉันนี่ฉันนอนฉันก็สวย
เออ
ถึงฉันโกนดังแค่ไหนเขาก็ว่าฉันสวย
เออ
แม่แต่ว่ามาแรกเจ้าสิได้นอนห้องสามเด้
ห้องไหนก็นอนมาแต่นันนี้ไม่ดีจะมากย่าน
ผัวว่าขอแยกห้องให้พี่เขาได้ไหมแบบโอนดังว่าจะผัวว่า
เห็นไหมเขารักใครเขาไงเขาย่านแบบ เขาย่านแบบเขารำคาญคนอื่นไงบอเขาย่านเขารำคาญฉันรำคาญคนอื่น
คนอื่นรำคาญ
ฉันโกนผู้เดียวแหม่คนอื่นเขาบ่โกน
เข้าใจดี พูดมาได้โกรธเออ
เขาก็เลยย่านฉันรำคาญคนอื่นเขา
เออ
พอไปเหตุคือฉันยัง
เป็นห่วงเจ้า
เป็นห่วงฉันคนรักกันเนาะ
โอเค เออสวย
แล้วคนฮักกันเนาะ
บ่แมน เราเบาได้เด้เพราะว่าใส่เกือบก็ใส่ไห้ใส่มงกุฎหัวก็ใส่ไห้ดอกไม้ก็ใส่
เฮ็ดไหนก่อนเฮ็ดไหนก่อนเฮ็ดหนักแต่เบิ่งแน่อยากอยากได้เกือบเกือบอยู่ในกล่องเฮ็ดไหนก่อนยืนขึ้นกันนะ
จะขอเกิดให้ของแม่ใครให้ห่อแม่
บ่บ่บ่
อุ้ย
บ่
บัว
พอที่พอที่ต้องเอาอันเนี้ยผมแล้วไปขึ้นในคอนะ
อีหลีฮะเฮ็ดจังซี่อีหลี
ขอเกิดให้ของแม่
อยาก เอาดอกไม้หวานอยากได้ดอกไม้.
ได้เอาดอกไม้มานำมาเอาอันนี้อันนี้
เอาดอกสีไม้มันมา
เอาดอกสีไม้มันว่างามมันว่าเขากับเขา
แม่ของสีนี้บอกแม่
เออเอาพี่หลี
อีเหลีย
โอ
แม่นอนหัวอีหลี
โอเคดอกนี้เหรองาม คือเขาเลย ดอกสีแดงมองกับเขาเลย
ใจ
อุ้ยติดไปเรางามจังเลย
มึงคุยว่าตาหัววางไหนตา
แม่คอยถ่ายคลิปเก่าได้ไหม
โอ้ยจะให้ไก่โอ้ย
ตามึงคุยว่าว่าผัววางไหน
ว่าว่างเลยแม่
บัดดีก็มีสีเดียวนี่ละผัววาง
ปลื้มใจเขาจำได้อะ
เราเมียเดียว
มอแม่ก็ฮอดสิตีเรา
อุ้ยเขาคงเห็นเราเป็นเด็กน้อยไง
โอ้ยเด็กหน่อยยังแม่เฒ่าแล้ว
โอ้ย
นี่แจ้งตำรวจจับตายด้วย
อีฮอดพอใจ
เก่ง
ต้องยอมแล้วเด้
พี่โตแทนเราไปมาคนจีว่าพี่โตแทน
เป็นอะไรเป็นอะไร
เต็มร้อย
อลินเธอละโอ้ย
เอามาเป็นมันต้องมีลี่แม่มันมามากินลี่แม่
กินเบิร์ดละตอนนี้แต่เราเขาก็เป๊กมากกว่าแห้งเหรอแปดคูณหามากกว่าแห้งเหรอ
ไปนางบอกกันบอกว่ามันสิมันมีคนลิ้น
แม่
เออ
นางว่าจะเสียงเออ
เอาเอาเหล่าที่ล่ะสั้นขาสะก่อนเทือบขาสะก่อน
บอจะ
เทือบขาเอาเหล่าสะก่อน
เอาเรามาเอาเรามาเอาเราวี่มาอยากกินเราวี่เอามาสูตรไม่มีน้ำตาลรสหวานรับประทานง่ายทานแล้วไม่อ้วน
เอาแม่หนึ่งสองสาม
โอ้ยพูดไก่พูดแม่มึงสุริยะจักรวาล
แม่แม่แม่
อันนี้น้ำน้องเดย์นะน้องเดย์จำได้
โอ้แม่แม่มันออกจากจากหยังนี่แม่มันออกจากหยังขวดมันออกจากมะเขือหรอพี่
อันนี้
มันออกจากหยังนี่
ที่ดีกว่าซุ้มนันอยู่ซุ้ม
เออ
ลูกนอกใส่ลำใส่อันนั้น คือแบบซุ้มกินดีท็อกออกอะคือเป็นบ่คือเห็นอย่างกับบ่งามซุ้มว่าสวย ซุ้มเอื้อเยอะซุ้มกุย ขออนุญาต
แม่มันบอกคุยได้แม่
ขออนุญาตดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะ
เอาแม่หนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่แม่โอ้ยมันไม่ถนัดเลยแม่
หนาฉันไปหนีกับเราเลยค่ะเพื่อ
แม่ แม่เมื่อนั้นคอยเบิ่งคลิปมันคอยเบิ่งคลิปไม่ใช่ดาวคอยเบิ่งคอยหัวมาสั่นคอยหัวคักหัวเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าแบบหน้าตาเฉยๆนะ
อืม